สวัสดีทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมจะมาพูดถึงประสบการณ์ที่ได้ไปดู One Piece Film Red มาแล้วนะครับผมเมื่อวานนี้ 16 นาฬิกา ไม่ใช่อะไรนะ 4 โมงครึ่ง 16.30 ผมไปดูมาค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดนะครับผมในการที่จะไปดูเพราะว่ามันเป็นเวลาเลิกงานพอดี 4 โมงครึ่งแล้วผมก็ต้องรีบไปที่โรงหนังในทันทีก็ไปดูที่เมเจอร์พังโคนนะครับผมในตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะมีคนสักเท่าไหร่หรอกแต่พอไปนะครับผมคนนี่ต่อแถวกันเยอะมากนะครับผมถือว่าเสียงตอบรับดีขนาดในอีสานบ้านนอกนะครับผมคือการที่จะไปดู Film Red นี่ต้องทำใจก่อนนะครับผมคือถ้าใครที่อยากจะต้องการดูแบบฉากต่อสู้แบบดุเดือดแบบที่ผ่านมานะครับแบบที่ภาค The Movie ผ่านๆมานะครับเราต้องทำใจก่อนมันอาจจะไม่ได้มีแบบนั้นนะครับผมไม่ได้มีแบบอลังการเวอร์วังอลังการเนี่ยมีเพราะว่ามันเป็นฉากอลังการแต่แบบสู้กันแบบดุเดือดสู้กันแบบต่อเนื่องสู้กันแบบหลายๆตอนอะไรอันนี้อาจจะไม่มีนะอันนี้ต้องทำใจสักนิดนึงคิดซะว่าให้ไปดูคอนเสิร์ตของอุตะลูกสาวของผมแดงลูกเลี้ยงที่ผมแดงนั้นเก็บมาจากกล่องสมบัตินั่นเองซึ่งเพลงที่อุนตะร้องนะครับก็เป็นเพลงที่ค่อนข้างที่จะสนุกเลยล่ะเป็นเพลงที่เข้าถึงอารมณ์แม้ว่าเราจะฟังภาษาญี่ปุ่นไม่รู้เรื่องเลยแต่ก็ฟังได้แบบอินนะครับผมฉากที่มันเศร้าเราก็เศร้าตามไปด้วยถ้าจะดูให้สนุกก็คือต้องดูแบบนี้เลยครับผมดูแบบว่าเราไปดูคอนเสิร์ตของอุตะนะอย่างนี้ครับผมส่วนพวกฉากต่อสู้นะครับฝีมือการต่อสู้ของแต่ละคนนะครับมันเทพมันแข็งแกร่งอยู่แล้วในภาคนี้การโจมตีอะไรมันก็หนักหน่วงเอฟเฟกต์อะไรมันก็อลังการนะผมในการโจมตีแบบโอ้มันอลังการตั้งแต่ภาควาโนะแล้วล่ะซึ่งใน Film Red ก็อลังการเช่นกันส่วนเรื่องเสียงพากย์นะครับก็ได้ดีเลยเพราะว่าได้นักพากย์ที่เป็นมืออาชีพตัวหลักๆมาเลยคนที่เป็นตัวเสริมอะไรนั่นนี่ก็พากย์ได้อย่างดีครับผมโดยเสียงพี่แป้งซีบิงนี่ก็สุดยอดครับผมคือเอาอยู่นะคือพูดทั้งเรื่องอ่ะเพราะว่าเป็นตัวหลักเนาะก็น่ารักดีสำหรับเสียงที่พากย์อุตะนะครับผมส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็มีคนสงสัยพวกเด็กน้อยนักศึกษานะครับเขาก็เดินออกมาจากโรงหนังเขาก็ประมาณสงสัยนะครับว่านี่มันเป็นภาคต่อจากวาโนะหรือเปล่าวะเพราะว่าโซโลนะครับมีดาบเอ็นมะด้วยแต่ว่าลูฟี่นะครับยังถูกเรียกว่าจักรพรรดิคนที่5อยู่มันก็เลยดูขัดแย้งเขาก็เลยสงสัยถ้าผมจะเดินไปบอกเนี่ยก็น่าจะมึงเป็นใครนะซึ่งดูมันก็ค่อนข้างที่จะขัดๆหน่อยอยู่เพราะว่าจริงๆแล้วหลังจากจบวาโนะนะครับผมลูฟี่นี่ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น4จักรพรรดิแต่ใน The Movie นี้ยังถูกเรียกว่าจักรพรรดิคนที่5แต่ที่จริงนะครับเนื้อเรื่องใน The Movie นี่ครับมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเนื้อเรื่องหลักเลยคือให้ตัดไปเลยคือมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันอาจจะจับตรงนั้นตรงนี้จุดนั้นจุดนี้นะครับมารวมกันมีพลังนั้นพลังนี้ซึ่งนิกะนะครับผมก็ยังมีมาอยู่ในภาคนี้ส่วนความสนุกเนี่ยก็ให้ไปเลยครับสัก9ก็แล้วกันเพราะว่าผมอินกับเพลงอยู่เพราะผมค่อนข้างที่จะอินกับเพลงที่อุตะร้องอยู่แต่อีกเรื่องนึงที่ผมค่อนข้างที่จะหงุดหงิดนะครับผมหงุดหงิดจริงๆคือพวกทหารเรือนี่แหละมันค่อนข้างที่จะเหมือนเหี้ยอะไรสักอย่างปากเนี่ยบอกว่าเป็นทหารของประชาชนเพื่อปกป้องประชาชนแต่มันก็ยิงประชาชนแบบตรงๆเลยคนที่ต้องมาปกป้องประชาชนกลับเป็นกลุ่มผมแดงอ่ะคิดดูคือแม้แต่คิสรุนะครับผมก็ยังคิดที่จะ โจมตีเข้าใส่ประชาชนถ้าพวกกลุ่มผมแดงไม่มาหยุดไว้นี่นะคือตายเป็นแถบถ้าจะพูดว่ามันเหมือนกับประเทศอะไรสักอย่างก็ดูหงุดหงิดคือมันอินเกินไปส่วนเรื่องฮาคินะผมอย่างที่เรารู้กันว่าผมแดงเป็นคนที่ฮาคิราชันสุดยอดอยู่แล้วแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะอลังการขนาดนี้นะครับผมสุดยอดแบบต้องคุกเข่าอ่ะต้องไปดูว่าใครคุกเข่านะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะผมเพียงแค่มาพูดถึง Film Red ที่ได้ไปดูมานะผมก็อยากที่จะเชิญชวนทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบใน One Piece เหมือนกันนะครับผมก็สามารถไปดูได้นะครับผมสนุกดีครับผมสำหรับ The Movie ภาคนี้นะครับผมเป็นภาคที่ค่อนข้างที่จะจัดเต็มเรื่องฉากสีสันอลังการครับผมโอเคครับผมสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ